สวัสดีแม่กุหลาบครับ
เออ
morning ครับแม่
แม่สวัสดีครับ
Morning ครับแม่
น้องขวัญได้อันมันเผาครับ
ผมหิวเข่าวไหมครับ
ของกินเมื่อคืนนี่คือฟาดเรียบเบิดทุกอย่างเลยนะครับแม่ แม่บ่ต้องห่วงครับ
แม่นครับ แม่บ่ต้องห่วงว่าสิกินเบิดบ่เบิดนะครับผม
เหลือหรือว่าเหลือหรือสิได้กินเลย
เริ่มแรกก็ว่ามันสิเหลือครับแม่ เอาไปมาบ่เหลือครับบ่พอพร้อมแม่
เด็กมากนี่มิแต่เสือหิว วันนี้เราอยู่ที่ตลาดช่องจอมครับ
แม่ละว่าหยังเกาะ
แม่แล้วว่าได้ยังกินลูกๆ
นี่
ดีใจจ้าว่าซั่น้
โอ ยแซ่บหลายครับแม่ครับ ขอบพระคุณแม่กุหลาบด้วยแล้วกันนะครับ
ย่างอันย่างอันนั้นจะได้ย่างอันบักม่วงกับน้ำปลาหวานเพอมันหลายแห้ง
ได้หยัง เออเออต้นนั้น
กินว่าท่านเบิดอยู่
ต้นนั้นเดี๋ยวสิกินอยู่จังหน่อย
แต่ว่าเอาอยู่ทั้งรถครับ
ดีหาขายเสื้อผ้า
รับอะไรไหมเจ้านายจ๊ะ ให้สดบ่
บ่บ่ถ่ายคลิป
ยังไม่มีใครล้างหน้าเลยนะครับ
ครับผมจ๊ะเอ๋
เออลองพื้นดีลองพื้นดี เพราะว่าผมสี ก็จะเอามาซิมนั่นก่อนล่ะ
มันเผาบ่ฟิล์มเฝ้ายางใส่ฟิล์มนี่ครับผมโอ้หลายอย่างเลยครับใส่ห้องไม่ได้ยัง อยากรู้อยู่ว่าประวัติเป็นแนวใดประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์
ฮะ
ประวัติศาสตร์
ครับแต่ว่าจะเอาทุ่มพาขึ้นไปเอาไปเอามา
แม่พาพาแม่ผมเลยใส่ถุงหนัก
อุ้ยปีปีอุ้ยนี่ผ่านี่มีหมดเลย
เออ
อุปกรณ์
เขามีเหรอแม่
อุปกรณ์กางเต็นท์เข้าไหมของผู้ใดขาดวะ
นี่เปอันนี้ก็พ่อนี่อยู่เด้นี่ผ้านี่เลย
โทรหาแม่บ่น่าจะเกินพันหรอก
อืม
เดียวเดียววะบ่
เอ้า
เอาดารา
เฮ้ย มาไหนนี่
ดารา
เขาบ่ทันได้เปิดไลฟ์สัญญาณเขาไปข้างในพู้น
ขับรถมา
ป้าดหนึ่งไม่นำแขนมาได้อยู่
กำลังสิเปิด
ต่อให้ถึงที่สุดนะ ค่อยซื้อ
ทอยอะ
เอาเหรอ
เออ
แมน
ซื้อของมาให้ในต่ออยู่
ต่อแบบ ต่อเลย
ต้องต่อก่อน
ต่อ
ของซื้อของขาย
หนูไปซื้อศาสตร์บาทแรก
คือ แต่ว่าต้องท่าให้
เดี๋ยวนะ
ร้อยห้าสิบ
มันเปิดอีกจักหน่อย
เออ
หนูบอกว่าร้านนู้นขายร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบก็ได้ค่ะ
ก่อน
นี่
มาซื้อแล้วเมื่อวาน
เราซื้อจักแปดสิบ
เราต้องท่าให้มัน
เรา
ได้ไหม
เปิดอีกจักหน่อยก่อน
เป็นมิตรใช่ไหม
ก็เป็นมิตร
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
ปะ
ต่อตั้งบ่ได้
หิวไปกินบ่
ซื้อมาจากไหนอ่ะ
โอ้ยก็ไปลบหน้าได้ซะเว้ย
เอ้ย จังลบ
เพราะนี่ก็ได้มาห้อง
เออ อันนี้ผมมือสอง
ผมมือสอง
อันนี้ก็มือสอง ก็บาชอบเลย ยังไม่เปิดเลย
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเปิด
อากาศหนาว
เริ่มเปิดแล้วนี่
นะเปิดเปิดเจ้าก่อนนี่
เปิดฮะ จักหมัดบ่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
สีงามเด่นนะแสดงว่าแม่เริ่ม
สีงามเด่นอากาศจ้าเนาะคนเมืองหลายเนาะไอ้เนาะ
ฮะ
คนเมืองหลายเนาะแต่คนเกิดไม่เป็นไรแค่
บ่อะไรเก็บชั่วโมงไงไปเรื่อยๆ
เก็บชั่วโมงมาซื้อ
เก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆ
หลาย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 
อืม
เอาตัวในไม่ได้เงินแล้ว
หรือว่าหวังต้องพาตัวเข้านี่ได้ห้องให้ไปแล้วอ๋อเป็นคนจิตปรับปรุงเปิดเป็นก็
พูน
โอ้ยอันนี้บ่แม่นพูดไปอีก
บ่แม่น ไปอีกแม่นบ่
เออ
เอ้าขวัญ
ล่าสุดอยู่บอกแล้วมันได้ขี่รถมาเลย
ส้มตำอุดรมันคือได้มาอยู่นี่
พวกบอกว่าคนที่รถมากไปพาเข้ากี่เดียว
ขี่จะได้ย่างหวดด่าเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวนี่แหละ
แต่ไก่ย่างเขาสวนกวางก็ยังอยู่อ้อมประเทศอยู่
บ่
วิไก่ย่างวิเชียรหมู่นั่น
ย่างหวดด่าเขาหรือ
เห็นเจ้าเห็นลาบยโสบ่
เออ
อยู่โคราชยังมีเนาะ
อยู่อุบลก็มี
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วสมองสมอง
แตะกวยกวยจับยวนยังอยู่ไทย
อืม
โอ้แบบใช้หี
ไปไปมุกไป
เออไปมันแปลกเตรียมแปลกคักกว่ามึงอีกไป
เลโปกับมา
พี่ว่าจะพี่ว่าจะมารับจากกันหนาวไปขายอยู่ มันมันเอาไปเอาไปขายตัวลอยก็ได้ เขาหลับมาแบบนี้
เออ
ชอบ
สี่สิบห้าสิบหกสิบ
ที่งานอะไร
ก็บอกแล้วว่า ถ้าเดินมามันก็อย่าหายใจไง
ก็บ่เป็นหยังก็อบอุ่นร่างกายไงแม่
แล้วเถาแล้วกัน
งานออกกำลังกายด้วยนี่ไม่ได้โจมากูล่าอยู่กูอีกโตอีกเปียวให้บาทอยู่กู
เปาครับ
เออ
จออยู่ไหนก็มูนั้น
พี่เปา
เอา
คุณกุหลาบบอกว่าอ่านั่นแม่เตรียมไว้ให้อยู่เด้อว่าสันเดี๋ยวถึงวันแม่ว่าสัน
นั่น บ่ได้งอน แต่ว่าแกแอบเล็กน้อยอยู่
นี่
ฮะโอ้ยหาตบมึงก็ตัวมันเรียบ
ถ่ายถ่ายถ่ายแชร์บ่ได้นะครับ เสือเขาเสือตัวกดลังสิมันใส่นี่ถ่ายแชร์ไว้บ่ได้ครับผม ต้องถ่ายแบบแวบๆปึ๊บอืมให้อ่านเอาเองนะครับ ฟิล์มฟิล์มอ่านให้อ้ายฟังแหน่ว่างั้นน่ะ
เรื่องห้ามจำหน่ายสินค้า
ตื่นฮะ
เรื่องห้ามจำหน่ายสินค้า
บ่
เออ สินค้าประเภทไหนเอ๊ะ
ผมอยู่ข้างใน
จับอะไรอยู่ได้
เคยมาเคยมาอยู่แม่นบ่
บางนี่ที่จริงมันมันเปิดมันมันเปิดเบิดนี่แหละแต่ว่าหั้งมันเช่าอยู่ไง
ด่าสำเนียง
อ่า
มือน่ะมือน่ะทำอะไรน่ะ
เขาเคยมาอยู่แม่นบ่
มาบ้านข่อยอยู่นี่
เอาบ่
ข้อยเป็นคนเขมรแม่นข้อยข้ามมาจากกัมพูชา
เอา
ข้ามมาจากพม่า
เอาคือว่างั้นคือว่ากัมพูชา
ผมว่าอันเดียวกัน
นี่ดิ
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
ฮะ
อันนี้โทรศัพท์
อันนี้
เออเออเออนี่นี่นี่
เคไม่แท้บ่นี่
อันนี้โทรศัพท์
ขาตั้งกล้องไหมโอ้ my god ไอ้ฟุกได้แล้ว มันจะสว่างเลย
นี่แหละมาเตือน
แม่
ก็จะมารับเสื้อผ้าไปขาย
แม่ นี่เอาแบบนี้ไปเลยนี่สว่างจ้าเลยนี่
เขาเปิดกี่โมงแม่
กูให้เสร็จหนาอยู่
นี่ ไอ้พุกอยู่ข้างหลังอะเหรอ
ฮะ
เราไฟซื้อขายเป็น
เขาเปิดแต่ว่าเขาทยอย
โอ้
จะน้ำ
เปิดไงเราไปดูก่อน
ซื้อสิซื้อให้อ้ายบ่
แมน
เอา
ตัดผม
ได้
ตลาดลงเกลือเนาะ มันเร็วเลย
ได้เลย
เดี๋ยวยามมึงก่อน แม่พวกหนูเป็นดารา
ให้ยามเบิ่งเรื่อยๆก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาง่ายมาก เดี๋ยวต้องซื้อ
นี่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 เอานี่อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่เน้นอันนี้
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำเนียงกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผมคลิปนี้ไว้จะมีครับผมบ๊ายบายครับ
และกดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ